สวัสดีครับ พบกับผมมัสกิติเพียรจัตุรัสในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า同学们好，欢迎大家来跟张老师一起学中文。สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนมาเรียนภาษาจีนกับจางเหล่าชื่อกันนะครับ今天我们要学的内容是汉语时态复习第一次สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือการทบทวน汉语时态หรือกาลของภาษาจีนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมครับว่ากาลของภาษาจีนหรือ汉语时态มีทั้งหมดกี่ประเภท เรามาทบทวนกันก่อนนะครับ汉语时态一共有五种กาลของภาษาจีนมีทั้งหมดห้าประเภทได้แก่完成态การเสร็จสิ้น变化态การกำลังจะเกิดขึ้น持续态การดำเนินต่อเนื่องจิ้นสิงไทการกำลังดำเนินอยู่จิงลี่ไทการเคยผ่านประสบการณ์ กาลของภาษาจีนประเภทแรกก็คือหวานเฉิงไทหรือการเสร็จสิ้นหวานเฉิงไท用动态助词了表示动作完成สำหรับการเสร็จสิ้นในภาษาจีนนะครับเราจะใช้คำว่าเลในการแสดงการเสร็จสิ้นของคำกริยา โครงสร้างคือ动词加了คำกริยาบวกคำว่าเล ตัวอย่างเช่น懂了เข้าใจแล้ว学了เรียนแล้ว去了ไปแล้ว给了ให้แล้ว喝了ดื่มแล้ว看了ดูแล้ว来了มาแล้ว买了ซื้อแล้ว เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ他回了一次中国他回了一次中国เขากลับประเทศจีนแล้วหนึ่งครั้ง他还没有回去他还没有回去เขายังไม่ได้กลับไป สังเกตนะครับประโยคปฏิเสธเราจะใช้คำว่า还没有เข้ามาช่วย今天的练习你做了吗今天的练习你做了吗แบบฝึกหัดของวันนี้เธอทำแล้วหรือยัง สังเกตนะครับว่าประโยคคำถามเราจะใช้คำว่ามามาวางหลังคำว่าเล กาลของภาษาจีนประเภทที่สองคือเปียนฮวาไท การกำลังจะเกิดขึ้น 变化态用要了、快了或就要了来表示动作即将发生的变化สำหรับการกำลังเกิดขึ้นในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้คำว่า要了快了หรือ就要了ในการแสดงการกระทำหรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โครงสร้างคือ要บวกคำกริยาบวกคำว่า了快บวกคำกริยาบวกคำว่า了就要บวกคำกริยาบวกคำว่า了ตัวอย่างเช่น要放假了ใกล้จะปิดเทอมแล้ว要睡觉了ใกล้จะนอนหลับแล้ว快下雨了ฝนใกล้จะตกแล้ว快饿死了ใกล้จะหิวตายแล้ว就要毕业了ใกล้จะเรียนจบแล้ว就要结婚了ใกล้จะแต่งงานแล้ว ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ他今年要考大学了他今年要考大学了เขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนี้แล้ว我们快要到了准备下车吧我们快要到了准备下车吧พวกเราใกล้จะถึงแล้ว เตรียมตัวลงรถเถอะ他明天就要考大学了他明天就要考大学了เขาจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยในวันพรุ่งนี้แล้ว กาลของภาษาจีนประเภทที่สามจิ้นสิงไท่การกำลังดำเนินอยู่จิ้นสิงไท่用正在正在呢或正在呢来表示动作正在进行中สำหรับการกำลังดำเนินอยู่ในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้คำว่า正在正在呢หรือ正在呢ในการแสดงว่าเหตุการณ์หรือคำกริยากำลังดำเนินอยู่ โครงสร้างคือ正在บวกคำกริยา正บวกคำกริยาบวกคำว่าเจอ在บวกคำกริยาบวกคำว่าเน正在บวกคำกริยาบวกคำว่าเนตัวอย่างเช่น正在看กำลังดูอยู่正在做กำลังทำอยู่正吃着กำลังกินอยู่正看着กำลังดูอยู่在问呢กำลังถามอยู่在回答呢กำลังตอบอยู่正在听呢กำลังฟังอยู่ เรามาดูตัวอย่างประโยคนะครับ我正在看小说呢我正在看小说呢ฉันกำลังอ่านนิยายอยู่他在跳舞呢他在跳舞呢เขากำลังเต้นอยู่我正在做饭呢我正在做饭呢ฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ การของภาษาจีนประเภทที่สี่ 持续态การดำเนินต่อเนื่อง 持续态用动词接着表示动作或状态的持续สำหรับการดำเนินต่อเนื่องในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้โครงสร้างคำกริยาบวกคำว่าเจอในการแสดงการดำเนินต่อเนื่องของกริยาหรือสภาวะการต่างๆ ตัวอย่างเช่น 坐着นั่งอยู่ 看着ดูอยู่ 走着เดินอยู่ 吃着ทานอยู่ 洗着ล้างอยู่ 说着พูดอยู่ 写着เขียนอยู่ 做着ทำอยู่ 持续态的否定形式为没或没有加动词接着สำหรับรูปประโยคปฏิเสธของการดำเนินต่อเนื่องในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้คำว่าเหมยหรือว่า没有บวกคำกริยาบวกคำว่าเจอตัวอย่างเช่น没有坐着ไม่ได้นั่งอยู่没有看着ไม่ได้ดูอยู่没有走着ไม่ได้เดินอยู่ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ我写着中文作业我写着中文作业ฉันเขียนการบ้านภาษาจีนอยู่他没有走着他是坐着的他没有走着他是坐着的เขาไม่ได้เดินอยู่ เขานั่งอยู่爸爸在商店买着东西爸爸在商店买着东西คุณพ่อซื้อของอยู่ที่ร้านค้า การของภาษาจีนประเภทที่ห้า จิงลี่ไทการเคยผ่านประสบการณ์ 经历态用动词结过表示经历过某事สำหรับการเคยผ่านประสบการณ์ในภาษาจีนนะครับ เราจะใช้โครงสร้างคำกริยาบวกคำว่ากัวในการแสดงว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งได้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ตัวอย่างเช่น ทิ้งกัวเคยฟัง หลายกัวเคยมา ชื่อกัวเคยไป เว่นกัวเคยถาม อ้ายกัวเคยรัก เสียงกัวเคยคิด经历态的否定形式为没或没有加动词结过สำหรับโครงสร้างประโยคปฏิเสธของการเคยผ่านประสบการณ์ เราจะใช้คำว่า没หรือว่า没有บวกคำกริยา บวกคำว่ากัวตัวอย่างเช่น 没去过ไม่เคยไป没来过ไม่เคยมา没有想过ไม่เคยคิด没有做过ไม่เคยทำ没喝过ไม่เคยดื่ม没有读过ไม่เคยอ่าน ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ我姐姐以前学过汉语。我姐姐以前学过汉语。พี่สาวของฉันเคยเรียนภาษาจีนมาก่อน弟弟没喝过牛奶。弟弟没喝过牛奶。น้องชายไม่เคยดื่มนมมาก่อน你谈过恋爱没有？你谈过恋爱没有？เธอเคยมีแฟนหรือยัง好了，这些就是我们今天要复习的内容，关于汉语时态。เอาละครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาที่เราทบทวนกันในวันนี้ เรื่องของ汉语时态หรือการของภาษาจีน หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน การสอบ หรือในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้จางเหล่าชื่อต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ